สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ ได้ผลถ้าเกิดว่าบ้านของใครปลูกต้นผกากองไว้ที่บ้าน เราไปดูเรื่องนี้กันครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยมักแนะนำว่าถ้าต้องการให้มีพลังบวกในบ้าน การนำเอาธรรมชาติเข้ามาไว้ภายในบ้าน ย่อมเป็นเรื่องที่ยิ่งส่งเสริมพลังบวก เช่นเดียวกับความเชื่อในเรื่องของไม้มงคล สำหรับบางบ้านแล้ว เชื่อได้ว่าหากมีไม้มงคลภายในบ้าน ในบริเวณบ้านก็สามารถช่วยเหลือในเรื่องต่างๆได้ ต้นผกากรอง ดอกก็งาม นามก็เพราะ ดอกสวยแต่กลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ปลื้มสำหรับใครบางคนสักเท่าไหร่นัก แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าผกากรองนั้นแอบซ่อนคุณประโยชน์ที่หลายคนแทบจะคิดไม่ถึงเลยทีเดียว สำหรับคนโบราณแล้วมักจะปลูกต้นผกากรองเอาไว้ริมรั้วนอกบ้าน สลับสีดูแล้วสวยงามมากๆครับ เพราะว่าไม้ดอกประเภทนี้เป็นไม้ที่มีสิริมงคล ปลูกไว้เสริมบารมีให้กับคนในบ้าน คนโบราณมีความเชื่อว่าต้นผกากรองนั้นเมื่อปลูกแล้วจะเสริมเรื่องของหน้าที่การงาน ได้รับเกียรติชื่อเสียง ได้รับการยกย่องจากสังคม มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และทำให้ครอบครัวมีความสุข ประโยชน์ของผกากรอง ใบของผกากรองนั้นมีคุณสมบัติในการห้ามเลือด รักษาแผลสดได้ จึงใช้ตำหรือว่าขยี้ใส่บาดแผลสด ในเกาะชวาของประเทศอินโดนีเซีย หมอยาพื้นบ้านที่นั่น ใช้ผกากรองในการปรุงเป็นยารักษาโรคไขข้ออักเสบหรือว่ารูมาติก ใบผกากรองก็มีกลิ่นฉุน จึงนำมาใช้เป็นสมุนไพรในการขับไล่แมลงศัตรูพืชได้อีกด้วย ผกากรองนั้นออกดอกได้ตลอดทั้งปีครับ หากอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม นั่นก็คืออยู่กลางแจ้งได้รับแสงแดดเพียงพอ ผกากรองชอบสภาพค่อนข้างจะแห้งแล้ง ดินร่วนปนทราย ระบายน้ำได้ดีมากกว่าชุ่มชื้น หรือว่าเป็นดินเหนียว จึงเป็นพืชที่มีความแข็งแรงทนทานมาก ผกากรองสามารถขึ้นและขยายพันธุ์ได้ดีในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ จึงพบเห็นเสมอในป่าละเมาะที่ค่อนข้างโปร่งและแห้งแล้ง ทำให้หลายคนเข้าใจว่าผกากรองนั้นเป็นพืชป่าดั้งเดิมของไทย ซึ่งตามหลักฐานที่บันทึกเอาไว้ปรากฏว่าผกากรองนั้นเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอุรุกวัย ทวีปอเมริกาใต้ ต่อมาได้แพร่ขยายปลูกในเขตร้อนทั่วโลก ผกากรองมีทั้งคุณประโยชน์และโทษเช่นกัน ผลที่แก่แต่ยังไม่สุก เพราะว่ามีสารพิษที่เรียกว่าแลนทาดิน เอ และแลนทาดิน บี ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากินเข้าไปสารนี้อาจจะออกฤทธิ์ทำให้มีอาการอ่อนเพลีย กล้ามเนื้อทำงานไม่ประสานกัน ไม่มีแรง ไม่สามารถยืนได้ มึนงง อาเจียน รูม่านตาขยาย ซึ่งอาการเหล่านี้นะครับ จะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลอย่างทันทีครับ ลักษณะของต้นผกากรองจัดว่าเป็นไม้ทรงพุ่มเตี้ย เป็นไม้ที่นิยมปลูกคลุมดิน ซึ่งมีจุดเด่นคือสามารถให้ดอกที่สวยงาม ออกดอกหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปี ส่วนการขยายพันธุ์นั้นทำได้สองวิธีนั่นก็คือการปักชำและการเพาะเมล็ด วิธีการปักชำได้รับความนิยมมากครับ เพราะว่าสามารถทำได้ง่ายสะดวกใช้เวลาน้อย การใส่ปุ๋ยก็สามารถใส่ปุ๋ยได้ตามกำหนดครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้ โดยวิธีการใส่ปุ๋ยนั้นให้ใส่ที่โคนต้น ถ้าเกิดใครมีความสนใจก็สามารถหาซื้อต้นผกากรองได้ง่ายๆครับ ตามร้านต้นไม้ทั่วๆไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าบ้านของท่านเคยปลูกต้นผกากรองเอาไว้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ